เดเพจบ ยิง ยิงอีก เป็นกัปตันวันนี้ก็ได้เลยกัปตัน ทุกคนสู้นะคะ ล่าเริงไอหมอนั้นล่าเริงซื้อรองเท้าใหม่เพื่ออะไรไปเอามิซูโน่มาใส่อีกแล้ว นะคะ แข่งกับเพื่อนๆ BMP เล่นกันสนุกสนุกครับ นะครับฝึกฝนตัวเอง เอา <laughs> เมื่อกี้ลิกกิ้งคลุกคลุกคลุกเลยค่ะ เดเพจบ เฮ้ย กรีดร้อง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรความเราแบบ เนาะมันก็ยังไงล่ะ <laughs> อ้าวไปกลับไปที่พี่กิว พบไปยาวพบไปพบไป พบไปช่วยข้างหน้านู่น เบมจับไว้ สะดุดอะไร <laughs> สองแล้วสองแล้ว อ้าวไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะทำไมเหรอเขามีมหาอุดเหรอคะหรือว่ายังไงณจุดนี้เอาละฮะพี่กิวกลับไป พี่พบพี่พบระวังพี่พบระวังพี่พบระวัง ไปหาพี่กิวพี่กิวขึ้นหน้าไปให้เว็บสู้ ไปที่บีมบีมยาวๆเลยบีม พบเอาบอลลง โอ้เสายายุดน้องโตเจ้าน้องหน่อยนิดนึง เอาละค่ะเอาละค่ะ เดตัน ตัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย คืออะไรเหรอคืออะไรทำไมทางฝั่งเขาเราถึงทำงานยากจังเลยนะคะเอาละฮะเอาละฮะ พี่เคนสู้ลูกเคนสู้ เคนสู้ ได้แล้วลูกได้แล้ว พลาดไป 2-3 ลูกนะคะหน้าประตูไม่รู้เป็นอะไรนะครับมันลูกมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นพี่ไปแล้วครับพี่ ไป ยาว ไปพบเอาไปพบโชว์ไปยิงตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย หลง พบโชว์ไปไปให้ที่เวฟเวฟขึ้นขึ้นพบไปพบเคน เคนเคนเคนไปที่โดนแย่ออกไป พี่กิวขึ้นมาเคนอีกเคนโชว์ไปอีกครับผม เบอร์47เอาไปอีกแล้วมันเป็น มันเป็นอะไรที่วุ่นวายมากนะครับตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเบาๆพบเบาไป ไม่โดนไม่โดน
โอ้ย
อะไรวะ เชยง เอ็นไม่เป็นไรต้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวได้จุดกลางได้จุดกลาง เฮ้ยดูคนเห็นคนคิดด้วยดิเล่นบอลนะ คิดด้วยดิเฮ้ยว่าเล่น
ไป
ขยับเล็บ บอล
ไปไหนแล้วเวฟดูเพื่อนด้วย
เวฟใจเย็นลูกเวฟใจเย็น
เอาละการเช็ค
เคนมาข้างหน้าเนี่ย เย็น เย็นอีก โอ้ย
เฮ้ย อย่ามือนะดูตัวนะอย่ามือนะ
ยิง อุ้ย
เอาเลยหมดทุกคนเลย
ยิงยิง
เร็ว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 
โอ้ย
เซตบอลการเซตบอลเล่นเขา
เวลาไปเรื่อยไม่ได้อะไร
ต่อบอลเดียวเขาต่อบอลนี่ ต่อบอลนี่เขาต้องเยอะ ไปเลย โอ้ย
พอแล้ว
ต่อบอลเราต่อดีเขาดิ ไปโยนดิ เล่นโค้ช โค้ชสูงสูง ไปต่อบอลเราต่อดีเขาอ่ะโยนทำไมอ่ะ เฮ้ยจ้าเดินหน่อยเดิน โอ้ยจะรีบอะไร
ไม่รู้จะได้ตั้งกี่ลูก
โอ้ย ไปต่อไปต่อตามช่อง เอานาทีสุดท้าย เฮ้ยนาทีเดียวเฮ้ยเฮ้ย ยืนตัวเดียวเลย บิ๊กตัวหลังบิ๊ก ไปนนเฮ้ยทบอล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  พบเดินเข้าไปหัวไปนั่นแหละหัว ไป เยี่ยม โอ้ย ไปเลย
ไม่เอา
โอ้ย เร็วเร็ว ตรงนี้ตรงนี้กัน
เล่นไปเฉย
แล้ว การหมดแล้ว
ๆเล่นตามใจเจ้าของ
พร้อมกัน
จับก่อนแล้วกำไว้
จำไว้ 1 2 3